ฝั่งนู้นก็คูโบต้ามาลงพร้อมกันนะครับสองคันเลยนะครับ อีกคันหนึ่งน่าจะมีปัญหานะเรื่องการ ตัวระบายพวกซังข้าวออกนะมัน คือหญ้ามันเข้าไปตันนะนะเข้าไป มันไม่ยอมเกี่ยวต่อให้เลยฮะก็เลยต้องจอด ดูกันครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ อีกคันนะรุ่นเดียวกันนะเป็น ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะเหมือนกันแล้วก็ยังวิ่งงานได้ สบายๆฮะดูอีกคันน่าจะ เริ่ม ลุยงานต่อได้แล้วมั้ง แม่ทุ่งข้าวเขาสวยจริงฮะ ของนาบอกว่าข้าวตั้งหมดนะนี่ของจริงฮะ นานทีจะได้เจอ รถคูโบต้าบ้างนะครับ การทำงานนะครับ มาดูฮะหลังจาก เต็มแล้วนะ ถ่ายข้าวกันก่อนนะครับ อ้วเชื่อ เจ้าคูโบต้า ดี ซี ฮะ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ถ่ายข้าวครับ ในการเนื้อ ปุ่มน้อยๆฮะ แต่ก็พอได้งานนะไม่ต้องห่วง ต้องรู้ว่า จะดีได้น้อยแค่ไหน ตัวใหม่ด้วยนะ แม่ฝั่งโน้นนะรถใหญ่ กำลังวิ่งอยู่ฮะ ฝั่งนี้ก็ <laughs> จอดไปหนึ่งลำ วันนี้มาลง หลายเจ้าครับพร้อมกัน ข้าวเหลือง แม่ข้าวฝั่งนี้สวยนะครับยืนต้นดีมากเลย มาดูแปลงข้างๆกันนี่ก็ ยืนบ้างล้มบ้างปะปนกันไปฮะ สถานการณ์ แบบไม่หยุดยั้งอยู่แล้ว ฟ้าฝนมาทีก็เรียบร้อยฮะ ก็ได้อยู่ฮะ แต่วันนี้ลงหลายลำเหมือนกันนะเฉพาะคันใหญ่เนี่ยมาสองคันนะ คูโบต้ามาสองคัน ถือว่าได้งานนะ